สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ก่อนไปทำงาน ผัดเห็ดหอมหวานๆ กินกันเลยค่ะ วันนี้รีบหน่อยค่ะ กินง่ายๆ ดีกว่าค่ะ มีแต่เห็ดหอมล้างเรียบร้อยค่ะ แล้วก็แครอท มะเขือเทศ กระเทียม พริกสด แค่นี้เองค่ะ แล้วก็ผัดเห็ดหอมไปก่อนค่ะ เพราะว่าเห็ดหอมมันจะสุกยากหน่อย แล้วก็ผัด หรือใส่น้ำมันเยอะๆ หน่อย ทอดเลยแหละค่ะ โอเค ผัดไปเรื่อยๆ ค่ะ เดี๋ยวผัดเสร็จแล้วก็เอาฝามาปิดไว้เลยค่ะ ให้น้ำในเห็ดออกมาค่ะ น้ำในเห็ดก็ออกมา มันก็สุกค่ะ เราไม่ต้องใส่น้ำนะคะ เพราะว่าเห็ดมีน้ำอยู่แล้ว แล้วก็เอาฝามาปิดไว้ค่ะ สัก 3 นาที โอเค ผ่านไป เรียบร้อย สุกแน่นอนค่ะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ น้ำมันหอยกับเกลือค่ะ น้ำมันหอย เกลือค่ะ ชูรสนิดนึงค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ถ้าท่านไหนไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ แต่ละบ้านแต่ละท่านทำไม่เหมือนกันค่ะ วิธีจะแตกต่างกันไปค่ะ ท่านไหนชอบแบบไหนก็ปรุงได้เลย ใส่ได้เลยค่ะ ใส่พริกกระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็ผัดไปเลยค่ะ หวานหวานหอมหอม ผัดให้กระเทียมสุกเลยค่ะ โอ้ย น่ากินมากค่ะ หอมหอม ผัดไปเรื่อยๆ ค่ะ ผัดให้สุกเลยค่ะ แล้วใส่มะเขือเทศแล้วก็แครอทลงไปค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ผัดไปผัดมา สัก 3 นาทีถึง 5 นาทีก็สุกค่ะ ผัดให้แครอทหรือมะเขือเทศสุกเลยค่ะ ไม่ต้องสุกมากก็ได้ เพราะว่าแครอทก็กินดิบได้อยู่แล้วค่ะ โอ้โห หอมมาก หอมมาก หอมมากๆ ค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ ง่ายๆ วันนี้เมนูไม่มีหมู ไม่มีเนื้อ ไม่มีปลาอะไรเลยค่ะ วันนี้ อร่อยสุดๆ เลยค่ะ หอมหอม โอเค ตักใส่จานไปเลย โอ้ ร้อนๆ น่ากินมากค่ะ เตรียมข้าวสวยร้อนๆ มาด้วย ว้าว หอมๆ คล้ายๆ นั่นแหละ ถ้าว่า เขาเรียกว่ายังไง เห็ดหอมผัดซีอิ๊วนั่นแหละค่ะ แต่วิธีทำแต่ละท่านไม่เหมือนกันแค่นี้เองค่ะ ผัดเห็ดหวานหอม น่าทานมาก น่ากินมาก หวานหวาน โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้หน่อยนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านค่ะ ขอบคุณที่ติดตามด้วยค่ะ กดกระดิ่ง กดติดตามให้หน่อยนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ บาย